สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR l e g a l i s Online นะคะ วันนี้เรามากับเกม AIVille นะคะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้เนี่ยเปิดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเขากำลังมีกิจกรรมสำหรับ AirDrop ซีซั่นที่ 3 อยู่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวเกมนะคะ บอกเลยว่าเหรียญของเขานะคะเหรียญ AIV เนี่ย ตอนนี้นะคะจะ list เข้า Binance ด้วยนะเพื่อนสามารถเข้าไปเล่นทั้งใน Telegram แล้วก็หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะสำหรับตัวเกมนี้นะจะเป็นเกมแนวปลูกผักค่ะเพื่อน ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ มือใหม่สามารถเข้าไปอ่านตรง white paper ได้นะ เกมเล่นไม่ยากนะเพื่อนไม่อ่าน white paper ก็สามารถเล่นได้เนาะอันนี้เราจะเล่นผ่านตัวหน้าเว็บไซต์นะคะ เราสามารถ Connect กับตัว BSC ได้เลยนะเพื่อนสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยจะเข้าผ่าน MetaMask นะคะเพื่อนสามารถเข้าผ่าน Ronin ก็ได้นะคะ หรือว่าใครสะดวกที่จะเล่นตัว Telegram นะคะ ก็สามารถเข้าผ่าน Telegram ได้เลยนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตล็อกอินสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะคะ พอเราเข้าเกมมาแล้วนะ หน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อน เดี๋ยวจะพาทัวร์คร่าวๆก่อนละกันนะคะสำหรับตอนนี้นะเขามีกิจกรรม AirDrop ซีซั่นที่ 3 อยู่นะเพื่อนๆก็สามารถมาเล่นกิจกรรมได้นะ จะเป็นในส่วนของการทำ quest ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินนะคะ การ swap เหรียญนะคะ หรือว่าการปลูกอะไรแบบนี้เนาะแชร์เกม ดูวิดีโอนู่นนี่นั่นนะคะ ก็สามารถสะสมตัว point ตรงนี้นะเพื่อนตรงรูป เหรียญทองตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้รับตัว AirDrop ในซีซั่นนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งซีซั่นนี้แจกถึง 30 ล้านเหรียญ AVI เลยนะเพื่อน ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมเนี่ยก็มีโปรไฟล์อยู่ใน Binance Square ด้วยนะ สามารถไปส่องแล้วก็เล่นกิจกรรมต่างๆกับเขาได้เนาะก็จะมีแจกนู่นนี่นั่นเรื่อยๆนะเพื่อนสำหรับตัวกิจกรรมนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปที่ฟาร์มเลยนะ ฟาร์มเนี่ยก็คือเราสามารถตอนแรกมันจะสามารถปลูกได้แค่ 2 ช่องนะเพื่อน2ช่องข้างบนนะ ช่องต่อไปเนี่ยคือเขาจะให้เราซื้อนะ ต้องใช้ตัว เหรียญทองนะคะในการซื้อปลดล็อกช่องนั่นเองนะ หรือว่าถ้าใครนะคะเป็นสายเติมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาเหรียญนะคะมาซื้อแปลงตรงนี้ได้นะ คือเราอยากเติมมา swap ให้เป็นเหรียญทองแล้วเปิดแปลงให้ครบมากๆ แต่มันไม่มีทางที่จะ swap มาเป็นเหรียญทองได้เลยนะเพื่อนก็คือต้อง กดฟาร์มไปเรื่อยๆ กดปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปขายนะ ถึงจะได้ตัวเหรียญทองตรงนี้มานะ เดี๋ยวขอเรียกเป็นเหรียญโกแล้วกันนะเพื่อนมันจะได้ง่ายนะอ่ะเหรียญโกตรงนี้นะคะ เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ สำหรับเพื่อนๆ เข้ามาตอนแรกนะ เข้ามาตอนแรกก็ให้เพื่อนปลูกก่อนเลยนะ เหมือนเขาจะมีเมล็ดแจกฟรีนะ เพื่อนไปรับตรงกล่องจดหมายได้เลยเนาะเขาก็จะมี เม็ดแจกฟรีเนาะเพื่อนก็เอามาปลูก โอเค อันนี้เราเม็ดหมดนะเพื่อนก็ซื้อตรง shop ตรงนี้ได้เลยนะ ชื่อ สำหรับตอนแรกน่าจะเป็นพวกข้าวแล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ ที่เขาแจกมาเนาะเพื่อนก็เอาเหรียญทองที่เราปลูกได้เนี่ยไปขายเสร็จแล้วก็เอามาซื้อเมล็ดไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนจะปลดเมล็ดใหม่เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้เหรียญโกนะคะในการซื้อเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะอย่างเช่นอันต่อไปของเราที่จะปลดล็อกก็คือโรสนะคะหรือว่าดอกกุหลาบนะ จะ ซื้ออยู่ที่ 1,300 นะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ซื้อนะเพื่อนๆ เอาเป็นแค่สตรอเบอรี่ก่อนละกันนะ 2 เม็ด โอเค เดี๋ยวเราซื้อมาก่อน โอเค แล้วก็เอามาปลูกนะเพื่อนๆชึบ เซิร์ฟหน่วงนิดนึงนะตอนนี้ที่อัดคลิปนะเพื่อนเหมือนเซิร์ฟเป็นอะไรไม่รู้นะ โอเค แล้วก็รอนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันจะปลูกเร็วมากเลยนะเพื่อนแบบนาที 2 นาที 5 นาที 10 นาทีนะ แล้วแต่เมล็ด ก็ยิ่งเมล็ดที่ราคาสูงนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการปลูกเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเห็นไหมข้าว 1 นาทีนะคะ ถ้าเป็นอย่างมะเขือเทศเนี่ย 20 นาทีพริก 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สับปะรด 3 ชั่วโมงประมาณนี้นะ เพื่อนสามารถดูตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปลดล็อก แต่ไม่รู้ว่า ปลดล็อกแล้วเมล็ดราคาเท่าไหร่นะ ก็สามารถแคปจอของเราเก็บไว้ได้นะเพื่อน โอเคนะคะ อันเนี้ยต่อไปเราก็ไม่รู้เนาะ อย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเกิดจะปลดล็อกกุหลาบใช่ไหม ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าปลดล็อกไปแล้วเนี่ยเมล็ดมันจะราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะ เพื่อนๆก็แคปของเราเป็นไกด์ได้เลยนะ โอเค ประมาณนี้วิธีขายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว เราเอาไปขายในเมืองนะ ให้กดตรงเท้านะคะเพื่อนแล้วก็ไปตรงนี่มันจะมีร้านที่เขียนว่าเซลล์อยู่นะคะ น้องและคุณ เราก็เอาเมล็ดที่เราปลูก หรือว่าเมล็ดที่เรามีเนี่ยเอามาขายได้เลยนะ อันนี้เราได้ฟรีมานะเพื่อนเดี๋ยวขายเลย มันจะมีของแจกฟรีในกล่องจดหมายด้วยนะคะเพื่อน ตอนนี้เราปลูกสตรอเบอรี่อยู่นะเพื่อน 20 ได้ 700โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นะคะเราสามารถ เอามาขายได้นะเพื่อนสำหรับตัวเค้กอันนี้จะใช้ ตัว AIV นะคะในการซื้อนะเพื่อนอยู่ที่ 3 AIV เนาะอันนี้เราทดลองซื้อไปแล้วนะเพื่อนก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยบนแปลงธรรมดาไม่จำเป็นจะต้องเป็น 2 แปลงที่เป็นเหรียญ AIV นะคะเหรียญ AIV อันนี้คือมันจะต้องเติมเข้ามาไงแต่ว่าเราเล่นฟรีนะเพื่อนก็สามารถปลูกแปลงธรรมดาที่เขาให้มาต้นเกมได้เลยนะคะก็คือ 2 แปลงนี้ถ้าเกิดเพื่อนจะ ขยายแปลงนะคะ ก็ต้องใช้โกในการซื้อไปเรื่อยๆนั่นเองนะประมาณนี้ อันเนี้ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะราคา 1,000 นะเพื่อนแปลงนี้เนาะแปลงต่อไป 3,000 ประมาณนั้นนะ แล้วก็แปลงต่อๆไปก็น่าจะราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆเพื่อเป็นการ burn ตัวเหรียญโกนั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของกล่องกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนสุ่ม drop นะเพื่อนสุ่ม drop กล่อง แล้วก็จะได้จากการเหมือนจะเป็นเชิญเพื่อนอ่ะก็ตรง friend นะคะเพื่อนหน้าแรกนะ แล้วก็ตรงนี้ ก็สามารถ Copy โค้ดนะคะไปให้เพื่อนเล่นได้เลยนะ พอเพื่อนเล่นเนี่ยเราก็จะได้พวกโบนัสนู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะแล้วก็โค้ดก็สามารถเอามากรอกตรงนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่มีโค้ด เดี๋ยวเราฝากของเราไว้ใต้คลิปละกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาโค้ดมากรอกก็จะขอขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุนในการทำคลิปละกันนะคะเพื่อนๆโอเคอันนี้จะเป็นในการสอนเล่นนะเพื่อนๆแล้วก็อันเนี้ย จะเป็นการเดิมพันนะ จะเป็นการเดิมพัน ซึ่งสามารถมาเล่นได้ แต่ว่าอันนี้เราไม่เล่นนะเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ จะใช้เหรียญ AVI ในการเล่นเนาะ ต่อไปนะคะ พอเราได้เหรียญโกมาแล้วใช่ไหม เราก็เอาไปในหัวข้อ swap นะเพื่อน นี่ หัวข้อ swap นะ ก็เขาจะบอกเลยว่า อีกกี่ชั่วโมงจะทำการรีเซ็ตนะเพื่อนๆ ซึ่งเขาจะบอกเหรียญ rate ต่อวันอยู่ตรงนี้นะ ก็คือวันนี้ถ้าเกิดเราจะแลก 1 เหรียญ AVI เนี่ย เราจะต้องใช้ 131 เหรียญโกนะคะเพื่อที่จะแลกได้ 1 เหรียญ AVI นั่นเองสำหรับเหรียญ AVI นะคะราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.005 นะเพื่อนๆ 1,000 AVI เท่ากับ 5 ดอลลาร์นะเพื่อนก็ถือว่าเป็น ค่าขนมนะ ถ้าเกิดว่าใครเปิดเต็มแปลงแล้วนะเพื่อนๆก็ 10,000 เนี่ยไม่ยากนะ 1,000 10,000 เนี่ยไม่ยาก ถือว่า ถ้า 10,000 ต่อเดือนเนี่ยก็ได้เดือนละ 50 ดอลก็ประมาณ 1,500 1,800 อยู่นะเพื่อนๆแล้วเล่นฟรีด้วยไง แต่ประเด็นคือ เกมนี้เขาไม่ได้เปิดให้เราถอนได้ตลอดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะถอนใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราอธิบายเรื่องของการ swap ก่อนละกันเพื่อนๆจะ swap ใช่ไหมก็กดตรงรูปถุงนะ นี่เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะแปลงเหรียญกี่เหรียญ สมมติว่าเพื่อนจะแปลงทั้งหมดเนี่ย 2,000 เราก็เอาไปคำนวณหารดูกับเมื่อกี้นะ เนี่ยหาร เนี่ย131เนี่ยเราก็จะได้ประมาณ 15 เหรียญนะ ถ้าเกิดว่าเราแลก rate วันนี้นะ ปกติเราจะแลก rate ไม่เกิน 100 นะเพื่อนๆ อันนี้ถือว่า rate ค่อนข้างที่จะสูงนะ เราก็จะยังไม่แลกนะคะวันนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ แล้วพอเราแลกเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะว่าเราทำไมถึงยังไม่ได้เหรียญนะ ก็คือเหรียญเนี่ยมันจะเข้าตอนที่เขารีนะเพื่อนๆ ก็คืออีก 12 ชั่วโมงเนี่ย ประมาณ 7 โมงเช้า 8 โมงนะเพื่อนๆ ก็ให้เรามาเช็คตรงกล่องจดหมายตรงนี้นะ เขาก็จะ มีให้เรากดเคลมนั่นเองนะสำหรับเหรียญที่เราแลกไปประมาณนี้นะเพื่อน โอเคสำหรับวิธีการแลกเนาะ โอเคต่อไปนะคะสำหรับวิธีการถอนใช่ไหมวิธีการถอนนะเพื่อนๆให้เราไปที่ wallet นะ ที่เป็นรูป Binance ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ นี่ คือตรงเนี้ยตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ swap นะถ้าเกิดว่าเขาจะให้เราถอนเนี่ยมันจะมีปุ่มถอนตรงนี้นะเพื่อนบริเวณ ข้างบนที่เป็น address กระเป๋าเรานะคะเพื่อนๆมันจะมีข้างบนตรงนี้นะคือเขาจะเปิดให้ถอนเป็นรอบๆนะเพื่อนๆจะต้องไปติดตามใน Telegram หรือว่าในตัว Discord ของตัวเกมนะคะว่าเขาจะเปิดให้ถอนตอนไหนอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับการถอนนะ ระหว่างที่เรารอเขาให้เปิดถอนนะเพื่อนก็มาปลูกผักรอนะปลูกผักรอเก็บไว้สัก 10,000 เหรียญ 10,000 เหรียญเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ประมาณ 1,800 หรือว่าใครไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เนี่ยก็สัก 1,000 เหรียญต่อเดือนได้ค่าชาบู อะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับตัวเกม AIVille นะเกมปลูกผักแล้วก็เพื่อนนะคะสามารถเล่นใน Telegram ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเล่นในตัวของเว็บไซต์นะ ถ้าเล่นใน Telegram นะคะก็ นี่ หน้าตาคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะเพื่อนไม่ได้แตกต่างอะไรกันแต่ว่าเพื่อนนะคะจำเป็นที่จะต้องมีตัว address MetaMask ก่อนนะเพื่อนๆเพื่อที่จะเอาไปใส่ในส่วนของการถอนนั่นเอง ถึงแม้จะเล่นใน Telegram นะก็ต้องใส่ตัว BNB อยู่ดีนะเพื่อนๆนี่ไปที่หน้า wallet นี่เขาจะให้เรานะคะใส่ ตรงนี้นะให้เราใส่เป็นเลขกระเป๋า BNB หรือว่า BSC นั่นเองนะเพื่อนๆก็สามารถไป Copy ที่ไหนก็ได้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะเพื่อนๆใส่ได้เลยประมาณนี้นะคะทุกคน เล่นได้เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลยประมาณนี้เลยนะคะหรือใครขยันจะเล่น2 ID ก็ได้นะเพื่อนๆแบบว่าเล่นในเว็บอันนึง Telegram อันนึงอะไรแบบนี้เนาะประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเคนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะง่ายๆแค่นี้เลยแล้วก็อย่าลืมมาเล่น AirDrop กันนะเพื่อนๆจะได้ของฟรีเนาะตอนนี้เว็บน่าจะไปแหละ <laughs> Error โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับเกมนี้มีประมาณนี้นะใครงงไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามใต้คลิปได้หรือว่าจะเข้ามาใน Telegram กลุ่มก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Eric name.
My name is Bom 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 Bom.
My name is Chicky. My name is Cha Cha. Chicky Cha Cha.
Boom boom.
Chicky Cha Cha.
Boom boom.
Chicky Cha Cha.
Boom boom.
Clap clap cha cha cha. My name is Chicky Cha Cha.